เอาแหละนะครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมเองนะครับ StingyTheGame และวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับทุกคนและวันนี้เราก็มาอยู่ใน map Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับทุกคนนะซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เลเวล 90 แล้วนะครับหลังจากที่เอาชีวิตรอดจากทะเลทรายตั้งแต่เวล 80 ถึงเวล 90 นะครับทุกคนนะซึ่งบอกว่าเลยว่าพี่แบบว่าตอนเล่นเนี่ยพี่ก็แบบเอาชีวิตรอดครบพอดีเลยอะถึงเวล 90 ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หมู่บ้านเกาะน้ำแข็งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าเราเวล 90 แล้วทุกคนเราสามารถรับ quest ได้แล้วนะครับเราสามารถไปเกาะได้แล้วทุกคน ซึ่งตอนนี้ครับเราต้องเปิดก่อนนะโอเคเปิด quest ก่อนว่า quest อยู่ตรงไหนนี่นะครับ quest บอกให้เราไป ทางแบบขึ้นไปเลยนะครับมีบันไดขึ้น ให้เราไปทางหมู่บ้านที่เขาบอกนะนี่คือ quest นี่ครับ villager เลยนะครับอ่ะ รับ quest ฟาร์มเลยทุกคนโอเคนะครับเรียบร้อย อาจจะพูดไม่เป็นนะครับในคลิปนี้ก็ขอให้อภัยด้วยนะครับเพราะว่าพี่อาจจะลิ้นพันไปนิดนึงนะครับนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามารับ quest ฟาร์มกันเลยดีกว่าตอนนี้เขาบอกว่าให้เราฟาร์มถึง7ตัวนะครับโอเค มาเลย นะครับมาปึ๊บ โอเคตอนนี้เราจะเอาชีวิตรอดจาก9เวล90ถึงเวล100นะครับซึ่งมันจะเป็นยังไงน่าจะนานแน่นอนนะครับอาจจะไม่นานมั้งคงฟาร์มเร็วนะฮะโอเคไปเราฟาร์มกันเลยดีกว่านะครับ มาดิ โอ้โหตอนนี้มาแล้วนะครับเริ่มฟาร์มกันเลยดีกว่าทุกคน ถึงว่าพี่จะพูดไม่เป็นก็แล้วแต่นะครับคนดูก็เข้าใจนะครับนะพี่ก็พูดไม่เป็นนะ โอเค ก็ skill พายุ โอเคโห skill พายุทำ damage โคตรแบบแรงมากทุกคนชอบมากเลยผล smoke เนี่ย แล้วก็ โอเคตอนนี้เรารีบฟาร์มก่อนดีกว่า อุ้ยมันจะหันไม่ได้โอเคหันได้ละโอเคเหมือนจะซูมเกินไป พอแบบ จะได้เห็นชัดๆหน่อย โอเค อุ้ยตอนนี้ได้2ตัวแล้ว โห smoke นี่แรงจริง ผลแบบอาจจะแหลกนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับนะ โอ้ตอนนี้เหมือนว่าจะตายกันแล้วเหมือนจะตายแล้ว ว่าจะตายแล้วเหมือนว่าจะตายแล้วทุกคน โอเค skill นี้ไป เอ้ยไม่โดนเอ้ยโดนเรียบร้อยแล้วทุกคนตอนนี้เหลืออีก5ตัวนะครับโอ้โห บอกไว้เลยว่าผมใช้วิธีการฟาร์มเร็วนะฮะ โอเค คิดว่าเลเวล90คิดว่าจะเก่งเหรอไอ้พวกนี้นี่ ไปเรียกให้มาหมดเลยไปเรียกมันก่อนไปเรียกมันก่อน มานี่มานี่มาให้หมดเลยไอ้พวกเวล90มานี่เร็วมานี่เลยมานี่เลยเสียเวลา ขี้เกียจจะฟาร์มนานเร็ว คนเขาอยากดูเทคนิคการฟาร์มไวที่สุดแล้ว นี่นี่ให้คนดูเทคนิคหน่อย วิธีที่ทำให้ฟาร์มเร็วขึ้น นี่ทุกคนนี่ต้องใช้วิธีนี้เลยนะครับผมเลยวิธีนี้น่าจะฟาร์มโคตรเร็วนะผล smoke เนี่ยถ้าใครที่ใช้วิธีนี้บอกว่าเลยว่าอย่างไวอ่ะทุกคนนะเอาชีวิตรอดได้เลยนะโอเค อุ้ยตอนนี้เลเวล92แล้วทุกคนโอ้โหโคตรไวเฮ้ยเหลืออีกตัวหนึ่ง ไม่ตายสักทีเดินชิวๆวิ่งเหรอ เอาไม่โดน โดน เรียบร้อยครับโอเคไปรับ quest อีกรอบหนึ่งทุกคน โอเครับ quest อีกรอบหนึ่งเอ้าเหลืออีกตัวหนึ่ง เหมือนว่าจะเกิดใหม่นะตัวนี้โอเครับ quest อีกรอบหนึ่งมา มานี่เลย มานี่เลยมานี่ เฮ้ย กด skill ไม่ติด skill พายุควัน เอาไปกิน เค เจอท่าดาบไม่ไร เจอท่าดาบท่าฟัน เมื่อกี้พูดเหมือนลิ้นพันเลย ปึ๊บ โอ้ย ใช้ได้ใช้ได้ฟาร์มเร็วดีใช้ skill บิน โอเคเรียบร้อยครับ โอเคเกิดใหม่แล้วฟันก่อน มานี่มานี่มานี่เร็ว โอ้ยโอ้ยหันไม่ได้โอ้ยไม่เป็นไรมันตีไม่เข้ามันตีไม่เข้าเดี๋ยวขอแบบ มันมองไม่เห็นจะได้ฟาร์มดีหน่อย โอเคได้อยู่ปึ๊บ แล้ว skill พายุ โอ้โห skill พายุนี่โคตรเท่ แล้วก็ต่อไป skill นี้ โอ้โห93แล้วทุกคนโอเคไปรับ quest อีกรอบนึงนะครับจะได้ถึงแบบให้ไวๆเลยไปทุกคนรับ quest อีกรอบนึง มา เลเวล90มาเลย โอเคดูแล้วดู quest แล้ว เหมือนว่าจะมี3 quest นะ ก็ไอ้นี่เวล90ส่วน snow อ่ะ snowman อ่ะมันมีเวล100ส่วนบอสเนี่ยมีเวล105นี่แหละทุกคนโอเคเข้าใจละ ฟาร์มไอ้นี่เสร็จก่อน ต่อไป skill บิน อุ้ยเหมือนจะ lag ว่ะใช้ผล smoke เหมือนจะ lag ไปด้วย มาโดนอันนี้เข้าไป โอ้โห เฮ้ยมันจะไม่ตายกันนะเนี่ย ต้องใช้นี่ เหลืออีก4ตัว ตอนนี้ต้องฟาร์มให้ครบให้หลายตัวก่อนเกิดใหม่ใช่ไหมเกิดใหม่ใช่ไหมรีบเกิดเลยฟันเลยนะครับเหมือนว่าตรงนู้นน่าจะไม่เกิด โอเค เฮ้ยเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว มานี่มานี่ มานี่ คนจะรีบฟาร์มเร็ว โอเคแล้วก็ skill บิน โอเค กด smoke นี่ฟาร์มสบายมากเลยอะ skill อะไรต่างๆโคตรเท่ โอเค มัน cooldown เสร็จแล้ว cooldown เสร็จแล้ว โอ้โหตายแบบเต็มคาราเบลเลย โอ้โหเละตุ้มเป๊ะ เฮ้ยตอนนี้เลเวล95แล้วทุกคนเอาแหละตอนนี้ขอเพิ่ม damage ก่อน โอเคเพิ่ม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 แล้วก็เพิ่มเพิ่มอีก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 เพิ่ม แล้วก็เพิ่ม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 พอหมดแล้ว เลือดตอนนี้อยู่ที่380เรียบร้อยแล้วโอ้โห น่าจะฆ่าบอสได้พอดีนะโอเค แป๊บหนึ่งไปเรียกพรรคพวกมอนเฮ้ยมานี่เลยพวกพรรคพวกไอเลเวล90มานี่เร็ว มานี่มานี่มานี่ โอ้โห แหลกมากทุกคน จะถึง100แล้วเหลืออีกนิดนึง อ่ะ อุ้ยเหมือนจะตายแล้วตัวนี้ โอเคเรียบร้อย มานี่มานี่ โอ้โห โอเครับ quest ต่อรับ quest ต่อ96แล้ว96แล้ว เร็วเร็วเร็วอีกนิดนึง รับ quest อีกรอบนึง โอเค เรียบร้อยไป เกิดใหม่แล้วใช่ไหมเกิดใหม่แล้วเกิดใหม่แล้วต้องเจออย่างนี้ มานี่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  โอเคเฮ้ยเกิดใหม่แล้วไงเกิดใหม่แล้วปึ๊บ ต่อยทีนึงปึ๊บ โอ้มาเลยมาเลยมาเลยโอ้โห ปึ๊บ โหทำให้แบบศัตรูกระเด็นเลย โอ้โห โอเค แล้วอีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนอะอีกตัวหนึ่งอะเหมือนจะปลิวไปแล้วมั้งอะไหนอะมันตกลงไปแล้วเหรอ เฮ้ยอยู่ไหนอะ โหปลิวไปเลยหาไม่เจอเดี๋ยวค่อยหาแล้วกันฟาร์มไม่นี่ก่อน โอ้โห โอ้โห ปลิวไปหมดเลย อยู่ข้างล่างอันนี้ว่ะ ไหนอะเอ้ยอยู่นี่โอ้โห โอ้ยอยู่นี่ มันอยู่นี่กันนี่ไง โอ้โหนี่มันอยู่ข้างล่างนี่เอง ปลิวเลย โอเคโอเค โอเคตัวหนึ่ง โอเค อันนี้ต้องเดิน โอเคเรียบร้อยเก็บเงินก่อน ปึ๊บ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 เฮ้ยมันอยู่อีกตัวหนึ่ง โหไปไหนละนี่ไงอยู่นี่ โอเคเรียบร้อย โดนทีหนึ่งสองทีแบบรัวๆนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ต้องสู้ตรงนี้เพราะเดี๋ยวมันปลิว โอ้โหแบบมันทำให้ปลิวอ่ะแป๊บนึง โอ้โหตอนนี้หูเหลือ5ตัวโคตรไว ปึ๊บ โอ้โห เฮ้ย จะ100แล้วทุกคน โอ้โห โอ้ย ตัวกูบั๊กโอ้ย อุ้ย 999 แล้วทุกคน โอเค ไปรับ quest อีกรอบหนึ่ง โอ้ ทุกคนตอนนี้เราเลเวล100 แล้วนะครับ เราสามารถที่จะฟาร์ม snowman ได้แล้วนะครับทุกคน โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ